สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ผมมีนะครับมีดอีเหน็บด้ามบ้องเหล็กนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ มีดด้ามบ้องนะครับที่เรานำมาจำหน่ายครับไม่ว่าจะเป็นมีดนะครับมีดเหน็บมีดปาลังมีด แลมโบ้มีดมาเชเต้นะครับมีดพวกนี้นะครับสามารถลุยไม้ไผ่ได้สบายมากเลยนะครับเพื่อนๆที่กลัวว่า มีดจะไปฟันไม้ไผ่แล้วมันบิ่นมันย่นมันอะไรอย่างนี้นะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับ มีดพวกนี้นะครับต่อสู้นะครับต่อกรกับไม้ไผ่ได้สบายเลยนะครับ ยังราคาเดิมนะครับราคา600 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับความยาวของใบมีดโดยเฉลี่ยนะครับที่เราทำนะครับจะอยู่ประมาณ11 นิ้วนะครับหรือว่า11 นิ้วครึ่งครับไม่เกินนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตัวอย่างเล่มแรกกันนะครับ นี่ครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่11 นิ้วครึ่งครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วนะครับสันอยู่ที่7 มิลครับ น้ำหนักดีมากนะครับนี่ครับ น้ำหนักดีจริงๆนะครับ ปลายนะครับไม่ได้บางจนเกินไปเห็นไหมครับสามารถใช้ขุดได้นะครับหรือว่าเวลาเพื่อนๆฟันไม้นะครับ ฟันแล้วปุ๊บเนี่ยเวลาเราเหวี่ยงแขนไปจนสุดแขนเนี่ย บังเอิญว่าส่วนที่ไปกินเนื้อไม้ครับเป็นส่วนปลายนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักนะครับเพราะว่าเนี่ย มันไม่ได้บางนะครับ เนี่ยแล้วมันก็ไม่หนาจนเกินไปมันยังดูสวยอยู่นะครับ นี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ตัว ใบมีดกับตัวด้ามเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันนะครับเราตีแผ่แล้วก็พับมานะครับพับมาเป็นด้ามบ้องนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ ต่อมาเล่ม ที่ดูสั้นที่สุดนะครับเดี๋ยวให้ดูเล่มที่ดูสั้นที่สุดเล่มนี้นะครับ ความยาวอยู่ 11.4 นิ้วนะครับนิดเดียวเองครับ ความกว้างอยู่ที่ 2.1 เท่ากันนะครับ สันอยู่ประมาณ7 มิลครับ ที่เห็นเป็นสีอย่างสายรุ้งเนี่ยเป็นสีรอยแก๊สนะครับรอยแก๊ส เป็นมีดชุบแก๊สคือใช้แก๊สเป่าหัวแก๊สเป่าพ่น turn ไฟนะครับ turn ไฟไล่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 ไฟไปนะครับ คือถ้าช่างที่ชุบแก๊สเนี่ยเป็นช่างที่ชำนาญงานที่สุดนะครับ ต้องชำนาญจริงๆนะครับถึงจะทำได้นะครับเพราะไล่ ระดับนะครับ นี่ครับไล่ระดับความร้อนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา พอจุ่มเสร็จปุ๊บจุ่มเสร็จปุ๊บนะครับขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะ turn ไฟอีกนะครับ ปรับระดับหัวแก๊ส turn ไฟ เหมือนกับเป็นการ คืนไฟในตัวนะครับนี่แหละเขาเรียกว่าคืนไฟในตัว ในระบบของช่างนะครับ turn ไฟไปหัวแก๊สเป่า turn เสร็จก็เอาวางนะครับนี่ ชุบน้ำมันนะครับ ใครที่เคยใช้เนี่ยติดใจแน่นอนนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ใช้งานหนักนะครับ ใช้งานหนักจนกว่าแขนจะหมดแรงได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามีดจะเสียหายนะครับ ไม้ผงไม้ไผ่ลุยไปเลยครับ 600 บาทเท่านั้นครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ